โอ้ย ถ่ายจาก เหมือนเพิ่งเจอกันเลยเนอะ เหมือนเพิ่งเจอกันเนาะ สวัสดีครับ ไหม เราต้องเดินเข้าไปใช่ไหม
นั่นเนี่ยไปตรงโน้นนี่
ฮะ ฉันชอบถ่ายด้านหลังเขาเนี่ย
ไหนน้องมาแล้ว บอส
ครับ
เช็คชื่อแล้ว
ป้ายแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
โอ้โหฟ้องใหญ่เลยเขาบอกว่าเขาจะเอาของมาเร็ว
ใช่ใช่
ไม่ใช่ของวิตามิน อ๋อเราต้องร้องเพลงมาใช้ iPad ไงแก เราต้องร้องเพลงมาใช้ iPad กด
ใช่
เขาไม่เข้าหรอคะเขาร้องเพลงเขาใช้ iPad กดไงที่เขาบอกซ้อมกดอ่ะวันนั้นอ่ะ